ทำอะไรนะพ่อ
ทำแมงเม่าว่านี่
หืม
ตอนแมงเม่า
อืม หลายคัก จักมาแต่ไสแมงเม่า อืม เต็มเลย
Oh my god. Did you?
แล้วทำไมไม่ตักน้ำใส่กะละมังเรา
ก็ตักเสร็จแล้ว
Oh my god. Did you?
มาใส่อีกน้ำอ่ะ ขอซาน
นี่รังมันอยู่เนี่ย
บินเขาเฮี้ยนเขาซานไหน
รังมันอยู่ต้นมะม่วง
รู้ได้ไงว่ารังมันเป็นยังไง
รัง
หึ
ก็ขุยมดแดงนั่นแหละ จอมปลวกนั่นแหละ